สหภาพยุโรปที่นำโดยองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้แบ่งแยกตะวันออกกลางคราวนี้ตะวันออกกลางเขารวมกันเป็นหนึ่งนะฮะมุ่งหน้าเล่นงานโดยการขึ้นราคาน้ำมันโดยใช้กลุ่มที่เรียกว่า โอเปก พลัส ที่มีรัสเซียเข้าร่วมในการโจมตีทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ก็ ผมมาอยู่บนยอดดอยอินทนนท์นะฮะมาเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะอากาศที่นี่ก็ค่อนข้างจะสบายสบายนะครับก็หลบความวุ่นวายมาอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะสถานการณ์เรื่องการเงินเศรษฐกิจรวมทั้งความรุนแรงในสงครามยูเครนกำลังบานปลาย เกาหลีเหนือก็ยิงดาวเทียมเนี่ยก็ไม่ประสบความสำเร็จ ยูเครนทำการโจมตีใส่อาคารนะครับในมอสโกได้รับความเสียหายเล็กน้อยขณะที่โดรนรัสเซียถล่มหนักยูเครน นะครับโดรนยูเครนนะครับหลายลำโจมตีกรุงมอสโกและพื้นที่รอบๆแต่ถูกสกัดเปลี่ยนเส้นทางได้ทั้งหมดและสร้างความเสียหายเล็กน้อยขณะที่รัสเซียเข้าถล่มยูเครนเป็นรอบที่สามในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงท่ามกลางรายงานข่าวว่ายูเครนกำลังเร่ง เตรียมการนะครับสำหรับการเปิดโจมตี ตอบโต้ครั้งใหญ่ใส่กองกำลังรัสเซียนะครับตามที่ คาดการณ์กันหลายเดือนแล้ว นะครับในขณะที่ทูตของรัสเซีย ชี้สหรัฐอเมริกาให้ท้าย ยูเครนมีการส่งโดรนถล่มตึกในมอสโก ยูเครนปัดเอี่ยวแต่ยอมรับสะใจเชื่อว่าจะมีอีก เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกานะครับออกมากล่าวหาวอชิงตันว่ากำลังยุยงสำหรับส่งเสริมยูเครนนะครับด้วยการทำไม่รู้ไม่เห็นเรื่องของการที่ยูเครนส่งโดรนถล่มตึกสูงหลายแห่งในกรุงมอสโกขณะที่ยูเครนอ้างไม่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ยอมรับนะครับมองความสูญเสียของรัสเซียด้วยความสะใจและเชื่อว่าจะเกิดขึ้นอีก นะครับในขณะที่รัสเซียก็โวยยูเครนยิงจรวด นะครับถล่มหมู่บ้านลูฮันเสียชีวิตไปห้าคน โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันไฟลุกไหม้ เจ้าที่รัสเซียเผยกองกำลัง ยูเครนยิงถล่มหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน ภูมิภาคลูฮันนะครับซึ่งเป็นเขตยึดครองของรัสเซียทางภาคตะวันออก ทำให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่าห้ารายขณะที่โรงกลั่นน้ำมันอีก แห่งทางตอนใต้ของรัสเซียถูกโดรนปริศนาโจมตี จนเกิดไฟลุกไหม้ นะครับสภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันก็ ลงสามดอลลาร์สหรัฐหลุด เจ็ดสิบดอลลาร์สหรัฐนะครับทองคำบวกหุ้นสหรัฐอเมริกาปิด นะฮะในกรอบแคบๆกังวลเพดานหนี้ ไม่ผ่านสภา ราคาน้ำมันขยับลงสามดอลลาร์สหรัฐจากความกังวลสภาคองเกรสสหรัฐอเมริกาจะเห็นชอบข้อตกลงเพดานหนี้หรือไม่ปัจจัยนี้ฉุดวอลล์สตรีทนะครับปิดผสมผสานขณะที่ทองคำปรับขึ้น เล็กน้อยฮะซึ่งที่ผ่านมาก็สภากับฝ่ายบริหารของสหรัฐอเมริกามีการวางข้อตกลงเรียบร้อยนะครับรอที่จะเข้าสู่สภาเท่านั้น ในขณะที่ส่อลุกลามฮะวลาดาเมียปูตินเดือดนะครับยูเครนถล่มตึกสูงนะครับมอสโกข่มขวัญพลเรือนนะครับ สหรัฐอเมริกาชิ่งย้ำไม่หนุนโจมตีภายในรัสเซีย ประธานาธิบดีโวโลโดมี นะฮะขออภัยฮะประธานาธิบดีวลาดาเมียปูตินของรัสเซียกล่าวหายูเครนกำลังหาทางสร้างความตื่นกลัวแก่ประชาชนชาวรัสเซีย หลังส่งโดรนเข้าทำการโจมตีตึกสูงในมอสโกถือเป็นการโจมตีลักษณะ ดังกล่าวครั้งแรกนับตั้งแต่เครมลินเริ่มจู่โจมนะครับยูเครน เหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาต้องรุดออก ปลีกตัว ออกห่างโดยเน้นย้ำว่าพวกเขาไม่สนับสนุนนะครับให้ยูเครนเข้าทำการโจมตี รัสเซีย เดือดกันอีกคู่หนึ่งฮะปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาโวยปักกิ่งฮะบินโฉบ ก้าวร้าวใส่เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาขณะที่กำลังสอดแนมเหนือทะเลจีนใต้ นักบินขับไล่ลำหนึ่งของจีนทำการโฉบก้าวร้าวโดยไม่จำเป็นใส่เครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐอเมริกา ที่กำลังปฏิบัติการเหนือทะเลจีนใต้ฮะซึ่งเป็นเขตรับผิดชอบของฝั่งจีน จากเสียงโวยวายของกองทัพอเมริกันนะครับเหตุนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ โหมกระพือความหนักหน่วงมากขึ้นก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของจีนนะครับปฏิเสธที่จะพบเจอกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาตึงเครียดระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่ง อยู่ในระดับสูงสุดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับต่างๆนานาในนั้นก็รวมถึงไต้หวัน และคำกล่าวหา วัตถุบินต้องสงสัยบอลลูนสอดแนมที่ลอยเข้าไปในน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงต้นปี ก่อนทำการถูกสอยร่วง ในขณะเดียวกันก็เกาหลีเหนือก็มีการส่ง นะดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่อวกาศญี่ปุ่นเกาหลีใต้แจ้งเตือนนึกว่าเป็นการยิงขีปนาวุธ เกาหลีเหนือยิงสิ่งที่พวกเขาอ้างว่าเป็นดาวเทียมสอดแนมขึ้นสู่ท้องฟ้าจากการเปิดเผยของเกาหลีใต้ ข้อเกิดสับสนในกรุงโซลและญี่ปุ่นที่ได้มีการแจ้งเตือนประชาชนในช่วงสั้นๆก่อนจะยกเลิกในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามเบื้องต้นคาดว่าอาจจะประสบกับความล้มเหลวในการยิงครั้งนี้ ในขณะที่ชื่นมื่นฮะอีลอน มัสก์นะครับเยือนปักกิ่ง พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะครับยันเทสลาพร้อมขยายการลงทุนไม่สนับสนุนการตัดขาดจีน ฉินกังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนให้การต้อนรับอีลอน มัสก์นะครับประธานเจ้าที่บริหารเทสลา ซึ่งเดินทางมาเยือนกรุงปักกิ่งนะครับถือเป็นการกลับไปเยือนฐานการผลิตใหญ่ที่สุดของเทสลาครั้งแรกในรอบสามปี ของอีลอน มัสก์นะครับนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะครับในขณะที่ไทยกำลังวุ่นวายฮะในการจัดตั้งรัฐบาลปรากฏว่าอินโดนีเซีย วางเป้าแซงนะฮะดีทรอยต์แห่งเอเชียนะครับผู้ผลิตรถเบอร์ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งในภูมิภาค ไทยกำลังเผชิญกับปัญหาการปกป้องสถานะของตนเองในฐานะดีทรอยต์แห่งเอเชีย เนื่องจากอินโดนีเซียกำลังไล่หลังเข้ามาในเรื่องของฐานการผลิตรถยนต์ด้วยการใช้ประโยชน์จากการมีทรัพยากรแร่นิกเกิลนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบที่มีความสำคัญของแบตเตอรี่รถไฟฟ้า อยู่ในจำนวนมากเป็นต้นทุนในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนเข้าสู่นะครับยานยนต์ไฟฟ้าและพลังงานใหม่อื่นๆที่กำลังเกิดขึ้น จุดจบดอลลาร์สหรัฐมีการนักวิเคราะห์นะครับ ชื่อดังเชื่อกลุ่มบริชนะครับจะโค่นเงินสกุลของสหรัฐอเมริกาหล่นจากบัลลังก์ ผู้นำโลก สถานะเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะเงินสกุลโลกสำคัญที่สุดอาจถูกนะฮะท้าทายด้วยเวลา และภายใต้กรณีแวดล้อม บางอย่างโดนกลุ่มประเทศตลาดเกิดขึ้นใหม่บริชนะครับจากความเห็นของจิมโอนิล อดีตประธานของ Goldman Sachs นะครับ ซึ่งเป็นผู้ให้คำนิยามศัพท์ว่าบริชนะฮะที่ต่อมาได้มีการรวมแอฟริกา เขาเคยทำนายตอนนั้นว่าสี่ชาติเศรษฐกิจเกิดใหม่อย่างบราซิลรัสเซียอินเดียและจีนนะครับอยู่บนหนทางการปรับเปลี่ยนรูปร่างเศรษฐกิจล่าสุดนักเศรษฐศาสตร์รายนี้ยังให้สัมภาษณ์กับ รายการโทรทัศน์ นะครับ Going Under Group นะครับขอไปฮะ Going Under Ground นะครับระบุว่าผมคิดว่า ดอลลาร์ยังคงเป็นราชันไปตลอดกาลนะครับบางทีอาจจะไม่เป็นแบบนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผู้คนพากันพูดถึงจุดจบเงินดอลลาร์ มันเคยเกิดขึ้นมาทุกๆปีแต่ไม่หนักหน่วงแบบเดียวกันนี้ เขากล่าวพร้อมกับบอกว่าบางทีเงินสกุลของสหรัฐอเมริกา อาจอยู่ในจุดที่สูญเสียสถานะไปบ้างแล้วนะฮะเขามองแบบนั้นในขณะที่สว สหรัฐอเมริกาก็จี้ผู้นำตุรกี นะครับเลิกแตกแถวนาโต้ ไม่งั้นนะอย่าหวังได้ เอฟ สิบหก จากสหรัฐอเมริกาบอม เมเนนเดชนะครับ อดีตวุฒิสมาชิกของสหรัฐอเมริกาซึ่งคัดค้านการจำหน่ายเครื่องบิน เอฟ สิบหก ให้กับตุรกีออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีเจเลปตายิปแอร์โดอัน เลิกทำตัวเป็นปฏิปักษ์นะฮะกับชาติ สมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ นะครับและประเทศเพื่อนบ้านตุรกีเอง ก่อนที่ตนเองจะ พิจารณาถอนการคัดค้านข้อตกลงการจัดซื้อ เอฟ สิบหก ที่ตุรกีต้องการซื้อจากสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาก็ขายขายไม่ใช่ราคาถูกขายในราคาที่ค่อนข้างจะแพง ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องความขัดแย้งที่กำลังบานปลาย นะครับยูเครนปรากฏว่าเอาโดรนเข้าทำการโจมตีในฝั่งยึดครองของรัสเซีย นะครับซึ่งคราวนี้มีคนเสียชีวิตไปห้าราย นะครับเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐอเมริกายืนยันว่าสหรัฐอเมริกามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับสหรัฐอเมริกาก็ออกมาปฏิเสธว่าเรื่องนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกานะสหรัฐอเมริกาไม่สนับสนุน นะครับให้ยูเครนเข้าไปทำการโจมตี ภายในของรัสเซีย สถานการณ์ตอนนี้กำลังตึงเครียดมากขึ้นนะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็เอาเครื่องบินรบ นะฮะบินบนทะเลจีนใต้ ซึ่งจีนเข้าทำการครอบครองโดยเฉพาะหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งสหรัฐอเมริกานั้นต้องการที่จะเข้าทำการครอบครองโดยอ้างสิทธิ์นะฮะการใช้พื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับจีนทำการครอบครองหมู่เกาะสแปรตลีย์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไอ ซี ซี หรือศาลโลกนะครับได้มีการตัดสินว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของฟิลิปปินส์นะครับศาลโลกก็อยู่ ในกลุ่มของสหภาพยุโรปแต่คำตัดสินดังกล่าวจนถึงขณะนี้ไม่สามารถบังคับใช้ได้สหรัฐอเมริกาก็อยากจะมีส่วนร่วมนะครับเพราะเป็นแหล่งน้ำมันที่ใหญ่ ที่สุดในโลกในฝั่งของเอเชียทำให้เป็นทรัพยากรสำคัญที่สหรัฐกำลังต้องการอย่างมาก ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับการตั้งกลุ่มบริดจ์นะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนฮะการตั้งกลุ่มบริดจ์รอบนี้เนี่ยมีประเทศต่างๆเข้าร่วมเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะแอฟริกาตอนแรกก็ตั้งระหว่างจีนนะครับ อินเดีย บราซิล นะครับแล้วก็รัสเซียตอนนี้ก็ปรากฏว่ากลุ่มบริดจ์นี้นะฮะ มีทางซาอุดิอาระเบียประเทศไทยก็เข้าร่วมแน่นอนฮะการเคลื่อนไหวของกลุ่มบริดจ์นะฮะพัฒนามาจาก กลุ่มที่เรียกว่า จี เจ็ด กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมที่ฝั่งสหภาพ ยุโรปทำขึ้นมามีทั้งหมดเจ็ดประเทศเพื่อเดินหน้าในเรื่องของธุรกิจและอุตสาหกรรมเป็นสำคัญโดยมีผู้นำของประเทศนั้นเข้าทำการร่วมประชุม นะครับจนถึงขณะนี้โอกาสที่จะมีการนักวิเคราะห์เขามองว่าจะมีการ เลิกใช้เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาสูงนะครับและสหรัฐอเมริกานั้นก็มีโอกาสนะครับเรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐที่เคยครอบครองโลกอยู่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเสียแชมป์จากเดิมนะฮะซึ่งเป็นเงินดอลลาร์ที่ ใช้อยู่ทั่วโลกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ตกเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสจะน้อยลงนะครับเพราะตอนนี้แต่ละประเทศใช้เงินสกุลตัวเองในการค้าขายกันเองโดยไม่จำเป็นจะต้องใช้สหรัฐอเมริกาหรือเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอีกต่อไปนั่นหมายถึงสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจนถึงขณะนี้มีโอกาสจะแย่ลงถึงแม้ว่าจะมีการขายอาวุธ มากขึ้นก็ตามนะครับการที่สหรัฐอเมริกาไม่ขายอาวุธให้กับตุรกีประเทศที่เสียผลประโยชน์มากที่สุด กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกาเพราะตุรกีนั้นก็สามารถจะไปซื้อ ของทางฝั่งของรัสเซียได้และ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องเก่ามากฮะเก่าเก่านะฮะซึ่งซูสามสิบห้าเป็นเครื่องรุ่นใหม่นะฮะกว่า เอฟ สิบหก มากมายนัก เอฟ สิบหก เนี่ยหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะเราเคยเห็นตั้งแต่เด็กนะฮะตอนนี้ เอฟ สิบหก ไทยตกแล้วตกอีกนะฮะรอทำการปลดประจำการแต่ปรากฏว่าพอทำการปลดประจำการของสหรัฐอเมริกาก็พยายามขายเครื่องเก่า ให้กับทางฝั่งของตุรกีตอนนี้สหรัฐอเมริกาไปขู่ตุรกีจะต้องมายืนฝั่งของตัวเองจึงจะขายเครื่องเก่าให้กับฝั่งตุรกีแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองฝั่งสหภาพยุโรปตอนนี้มารวมกันเป็นหนึ่ง นะฮะขออภัยฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยนะฮะฝั่งตะวันออกกลางโดยเฉพาะตุรกี ไปยืนรวมกันนะฮะหลังจากที่ถูกฝั่งสหภาพยุโรปที่นำโดยองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้แบ่งแยกตะวันออกกลางคราวนี้ตะวันออกกลางเขารวมกันเป็นหนึ่งนะฮะมุ่งหน้าเล่นงานโดยการขึ้น ราคาน้ำมันโดยใช้กลุ่มที่เรียกว่า โอเปก Plus ที่มีรัสเซียเข้าร่วมในการโจมตีทำให้สภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและฝั่งสหภาพยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ กิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น